วันนี้อากาศดีจังเลย ได้เวลาเก็บแครอทไปฝากเพื่อนๆแล้วสิ ลิงจ๋อ ปุยวันนี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ เม่นปุย ท้องร้องจอกๆแล้ว โบโบ สวัสดีเพื่อนๆ ดูนี่สิแครอทสดใหม่เต็มตะกร้าเลย ลิงจ๋อ ว่าวัวน่ากินจังเลยโบโบ เม่นปุย แต่นั่นของโบโบนี่นา เราจะขอกินได้เหรอ โบโบ ยิ้มกว้าง แน่นอนสิ ของอร่อยต้องกินด้วยกันถึงจะสนุกมาแบ่งกันเถอะ ช้างน้อยตุ้มปุ๊กเดินมาช้าๆดูเหนื่อย ตุ้มปุ๊ก แฮกโบโบพอมีแครอทเหลือไหมเราเดินทางไกลมาหิวมากเลย โบโบ มองตะกร้าเหลือแครอทเพียงชิ้นเดียว เหลือชิ้นสุดท้ายพอดีเลยตุ้มปุ๊กเอาไปกินเถอะ ลิงจ๋อ โบโบไม่เสียดายเหรอ โบโบ ไม่หรอกเพื่อนอิ่มเราก็อิ่มใจนะ ตุ้มปุ๊ก ขอบใจมากโบโบ เจ้าคือเพื่อนแท้จริงแท้จริง เม่นปุย การแบ่งปันทำให้หัวใจอบอุ่นเนอะ โบโบ ใช่แล้ว วันหลังเราไปเก็บแครอทด้วยกันนะ ข้อคิด การแบ่งปันทำให้เรามีความสุขมากกว่าการเก็บไว้คนเดียว